สวัสดีครับ ชื่อไปรัตนันท์ครับ จบจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ติดปีก EVA ครับผม เพราะรู้สึกว่าการเป็นสจ๊วตเนี่ยสำหรับผมรู้สึกเท่มาก เวลาเราเป็นผู้โดยสารเนี่ย มองเห็นสจ๊วตเนี่ย เฮ้ย โคตร cool เลย เราก็เฮ้ย บอกแม่ แม่ เดี๋ยวสักวันจะเป็นให้ดู แต่ตอนนั้นยังไม่มั่นใจนะว่าเป็นได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วครับ เพราะว่าครูฝ้ายสอนมา ประมาณ 6 เดือนครับ 6 เดือนถึง 7 เดือนประมาณนี้ เป็นสายแรกเลยครับ ไม่เคยไปสายไหนก่อนเลย เพราะว่าโอกาสมันมาพอดี แล้วเพิ่งจะสอบได้ TOEIC ด้วย ก็เลยลองสมัครสายนี้ดู 6 ครั้งครับผม trick ที่ติดปีกได้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือการมีวินัยต่อตัวเองเคารพตัวเอง แล้วก็อย่าดูถูกตัวเองครับ เพราะถ้าเรามองคนอื่นเราก็จะพลาดทางเดินของตัวเอง ความเป็นตัวเองที่สุดเป็นธรรมชาติไม่ปั้นเป็น character ของตัวเอง เพราะว่า character เนี่ยมันทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่น คือผมไม่รู้คำตอบว่าเราควรจะตอบไปในทาง way ไหน ซึ่งครูฝ้ายก็จะช่วยในการที่ว่าควรตอบไปในทิศทางนี้นะจะดีกว่า เพราะไม่งั้นเราก็จะเหมือนว่าฟุ้งอยู่ในอากาศว่าจะไปทางไหนดีประมาณนี้ในคำตอบนะ แล้วก็ฝึกเรื่องของคำศัพท์การพูดอะไรด้วย คุ้มครับ คุ้มไม่คุ้มก็ดูสิว่าติดปีกแล้วถึงครูฝ้ายนะครับผมไปนะครับ ขอขอบคุณมากเลยที่คอย train แล้วก็ปั้นผมให้ได้ติดปีกถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ